สวัสดีค่ะพบกันใหม่อีกแล้ววันนี้แม่ก็จะมารีวิวสกุชชี่เทปนำไปแช่
รัฐบาลให้ความสำคัญกับปัญหานี้แล้วก็ให้การสนับสนุนเต็มที่นะครับ แล้วก็ศูนย์ก็มีผู้แทนของ
ในช่องฟรีซประมาณสัก
หน่วยงานที่เข้ามาช่วยกันทำงานอย่างครบถ้วนนะครับก็สามารถที่จะ
ชั่วโมงหนึ่ง ก็อยู่ในนี้เลยก็ที่เรารีวิวไปแบบนั้นแบบนั้นแหละ
ตัดสินใจและก็แก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วครับก็เป็นปัจจัยที่คิดว่าเรา
ก็มันก็จะ slow ขึ้นนะไปลองใช้กันนะคะว่ามันจะได้ผลกันเปล่านี่ก็จะนิ่ม
ที่ทำให้เราคิดว่าทำทันนะฮะใน
ค่ะ
ขึ้น
ห้วงเวลาที่มีอยู่
ค่ะดังนั้นได้เห็นความตั้งใจแบบนี้แล้วนะคะ
แต่มันได้ผลนะ ต่อไปนะคะก็คือไอศครีมอันนี้
คำถามก็คือว่า แล้วอย่างนี้เนี่ยเราคาดว่าเราจะปลดธง้แดงได้นี่เมื่อไหร่คะท่านผบ.คะ
โอ ย slow มาก
ครับ
อุ้ย
การจะปลดธงแดงได้เนี่ยเราก็จะต้องทำ560
slow นานมากอะ
ข้อ
ชอบว่ะ
ที่เป็นข้อบกพร่องให้เป็นมาตรฐานทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะในประเด็นที่เป็น
แต่ เนี่ยมันแบบเหมือนแข็งตัวโคตร slow เลยอะ
นัยสำคัญทางด้านความปลอดภัยนะครับ
ไปลองใช้กันนะคะสำหรับสกุชชี่ของ
ก็จะต้องมีแนวทางการแก้ไขที่ชัดเจน แล้วก็ต้องมีการรายงานให้ ICAO ทราบอย่างต่อเนื่อง
เพื่อนๆที่ไม่ slow นะคะ ต่อไปอันนี้นะ
นะครับ ใน 560 ข้อที่ต้องแก้เนี่ยมันมีหลายเรื่อง
วิ slow ว่ะ ค่ะลองไปใช้กันนะคะสำหรับสกุชชี่
นะครับ เรื่องของกฎหมาย
ที่เพื่อนๆซื้อมาแล้วไม่ slow อันนี้ไม่ slow นะแต่โคตร
เรื่องของการจัดองค์กร เรื่องของการออกใบอนุญาต เรื่องของการปฏิบัติการบิน
แต่ไปมาจนเนี้ย slow แล้วเนี่ย
เรื่องความสมควรเดินอากาศ เรื่องการสอบสวนอากาศยานอุบัติเหตุ เรื่องการให้บริการเดินอากาศเรื่องมาตรฐาน
ค่ะ ต่อ ไปดูคลิปหลังเลยนะคะว่ามัน slow ประมาณไหน
บินสนามบินก็เป็น 8 เรื่องใหญ่ ๆที่เราต้องปรับปรุงทั้งหมดนะครับ
ต่อไปเป็น bun
ซึ่งบางเรื่องก็ต้องใช้เวลา
slow มาก slow motion มาก
นะครับ อย่างเช่นเรื่องของการออกใบอนุญาตอย่างเดียวเนี่ยเอาเฉพาะใบอนุญาตด้านการบินอย่างเดียวก็มีขั้นตอนที่ค่อนข้างจะยาว
ใช้เวลานานมากเลยอ่ะ ต่อไปอันนี้ซาลาเปา
นะที่เราเข้าใจเรื่องของ recertification
หมู มันแบบ
นะครับ คือสายการบินก็จะต้องร่วมมือก็ต้องส่งเอกสารมาให้ตรวจ
เขาเรียกว่ามันแบบแน่นมากอ่ะ
นะครับ กรมก็จะต้องมีเจ้าหน้าที่ที่มีคุณสมบัติมาตรวจ
จะแข็งแข็งหน่อยนะ แต่ slow
แล้วจากนั้นก็ต้องไปทำการทดสอบ
slow นะ slow นะ
ทั้งใน simulator และก็เครื่องบินจริง
เราขายนะเนี่ย
นะครับ ซึ่งการทดสอบบางอย่างก็ต้องใช้เวลา
ต่อไปนะคะเป็น
นะครับ เพราะ สายการบินก็จะต้อง
bun นะคะ bun
สายการบินปกติก็จะมีตารางบินประจำอยู่แล้ว ก็จะต้องจัดเครื่องบินที่มาบินทดสอบโดยเฉพาะ
หินหักมีตำหนินะคะลืมบอกไป
ซึ่งการทดสอบบางอย่างเนี้ยจะใช้
มีทุกอันนะ
เครื่องบินที่ไม่มีผู้โดยสารเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมของ
ต่อไปเป็นแพนด้า bun
ผู้ตรวจสอบ แล้วก็ความพร้อมของสายการบินด้วย
อันนี้ slow ขึ้นเลยอะ
นะฮะ อันนี้คือยกตัวอย่างเรื่องเดียวนะครับ
ชอบอะ
ที่ต้องใช้เวลา ส่วนในการออกใบอนุญาตในเรื่องอื่นๆ อย่างเช่นเรื่องของ
บีบได้ทุกส่วนเลย
การซ่อมบำรุง
โคตร slow เลยอะ
ปัจจุบันเนี่ยเรามีหน่วยซ่อมบำรุง
ชอบอะ
210 หน่วยทั้งในและต่างประเทศ มีหน่วยฝึกบิน 9 หน่วย
ต่อไปเป็นอันสุดท้ายคืออันดับที่หนึ่ง
มีสนามบินต่างๆในความรับผิดชอบเนี่ย 35 แห่ง ซึ่งเรื่องเหล่านี้ก็จะต้องตรวจสอบทั้งนั้นนะตรงนี้ขั้นตอนก็คงจะมีคล้ายๆ
slow แบบ slow motion มากไปลองทำกันนะคะ
กับที่ผมได้เรียนให้ทราบแล้วครับ
คือแบบ slow นานมากนะ
ก็คงใช้เวลาพอสมควรครับ
สำหรับอันนี้สำหรับสกุชชี่ที่ไม่ slow นะ
ก็เท่ากับว่าขึ้นอยู่กับว่ากพทจะสามารถดำเนินการ
ก็ไปลองทำดูเราก็
แก้ไขในทุกๆข้อที่ว่ามาได้นี้เมื่อไหร่
ต้องแช่ในช่องฟิตนะคะ สัก10 นาทีก็จะ
ครับ
ค่ะ
ครับครับ
slow
นะคะ
แต่ถ้าอยากให้นาน1 ชั่วโมง slow แบบนี้เลยค่ะ
ดังนั้นสุดท้ายนี้เลยนะคะสิ่งที่ท่านผบ.ค่ะอยากที่จะได้บอกไปยังประชาชนนะคะ
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะวิธีอย่างนี้หายากมาก
ถึงเรื่องความปลอดภัยในการบินของประเทศไทยในเวลานี้ค่ะ
ครับ